สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้หาอยู่หากินครับพี่น้อง มาไล่เยาะครับ กับบ่าวกึม บ่าวจอด กับทีมงานครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆครับ ทางทีมงานกำลังดำเนินการครับพี่น้อง บ่าวกึมอยู่เทิงเรือครับ
เฮ้ยเอาไปข้างในได้ไหมล่ะ ไป
เบิ่งบรรยากาศสดๆครับ
เอาไปยังขึ้นปากเป็ด เอาแหนมน้ำเงินน้ำเงิน
อ่าก่อนที่ ไล่เยาะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางก่อนครับ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาน ผู้เพิ่นปกปักรักษาบริเวณ อ่าแห่งนี้นะครับ ลูกมาขอปูขอปลาให้โชคให้มัน หาพอได้อยู่ได้กินนี่แหละ เจ้าที่เจ้าทานเอ้ย อ่าโชคดีโชคหมานครับ อ่าโอเคครับบัน มันมานละบัน ตอนนี้กำลังเอาดังลงน้ำครับพี่น้อง โอ้เบิ่งกันสดๆครับนี่ ขั้นตอนต่อไปครับ
ปักเลย นั่นละก็ต้องถอดเอา
บอกไม่ให้ได้
โอ้มาตรฐานครับพี่น้องครับ ไหลเงาะบริเวณนี้แหละครับพี่น้อง ปุ่นบ่าวกึมครับบ่แล้วเพิ่นบ่ขึ้นครับปุ่น
มันก็ได้ทันที ที่ที่ที่
อ่าคนละไม้ละมือครับ
ที่มึงไล่ที่ลง
ส่วนผมก็ให้กำลังใจอยู่ห่างๆครับ
ไล่เออไล่ ที่นี่อย่างที่เลย
ใช่
ที่ไปหำ
ด้านลักโอบมาพี่ อย่าให้มันบานออกเออ
ใช่ ใช่
โอบมาให้ปลาโดดบ่ขึ้น
ตัวนี้ใช้
ให้ปลามันโดดขึ้น
ใช่มันหมุน เดี๋ยวก็ไปหักเนาะ เลย
ตอนนั้นตัวไอ้
ตอนนี้สี่คนอยู่
เกี่ยวหรือเปล่า
อยู่ อยู่น้ำครับ
มันบอกว่ามันเป็นอย่าง
น้ำกับเลิกครับพี่น้อง บางหม่องก็ท่วมหัวท่วมหางหมดแล้วครับ
สามดาว
อืมบ่ธรรมดาครับกว่าสิได้กินปลาธรรมชาติครับพี่น้อง มาไล่เยาะครับไล่เยาะนำกันครับ โอ้อ้อมจนสุดแล้วครับพี่น้อง ใส่ความพยายามบ่แม่นน้อยๆเลยเด้ครับ ของแท้ครับของแท้
เราหูดาว
อันนี้ก็จึงเด็กไอ้
ห้องไม่ที่แบบ
หลังจากอ้อมด่างแล้วก็ทำความสะอาดครับ บริเวณด้านหน้าครับ บริเวณด้านในด่าง โอ้เมื่อยครับครับ ดึงไม้สองเที่ยวก็เมื่อยเลย หายใจนำบ่ทัน อืม โอ้โอเคครับบัดนี้ สะอาดแล้วครับ มาลุ้นกันครับ ว่าสิมานบ่มาน โอ้ในกะละมังก็ได้แน่แล้วครับพี่น้อง
เอาเลย
อ๋อดอกที่หนึ่งครับ อ๋อมาทาน
นี่ของแกนี่โอ้โห
โอ
กลมมิ้นลิ้นเลยวะมาทานเลยวะ
ยสุดยอดครับพี่น้อง
โยกเบาๆมันโยก้เบาๆแล้วเป็นตารางได้ไม่ธรรมดาเลยถือว่า
โอ ย มา
ฝีมือได้ปอนลูกพี่มึงเนี่ย
โอ้มาทานมาทาน
ขนาดมันโยก
อ๋อบาวกึมก็ไปแล้วครับคุณ
ยอด
โอ้มาเบิ่งทีแล้วครับพี่น้อง
ก็เลยลงมือแรกเนี่ยป้า
ของแท้ของแท้ครับ
ปลานกเขา
ว้าว
โอ้
ว้าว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 
ปลาเข็งใหญ่ก็มีป้าปลา
ว้าว
โอ
เข็งใหญ่ไหม้ เข็งซี่พี่เนี่ยหลุดออกจากกระสังไงนี่
หลุดออกจากกระซ้าง
โอ้ใหญ่เลย
โอ้ยเนาะ
พี่น้องครับของเรากึมครับพี่น้องครับกำลังขึ้นครับ
อืม น้ำเด้ละนั่น
ลงมาคือแม่ลงมาพี่
เอาดูของเบากึมเสนาง
โอ้
บาวกึมกำลังห่าวอยู่ครับคุณเอ้ยของแท้ครับ
โอ้เบากึมนี่คือว่าต่อเด้ต่อให้ได้แต่เบากึมนี่
นิ่งเฝ้าแล้วก็สูงครับพี่น้องคุณ
คือว่าต่อให้เบากึมว่าเพิ่นว่าที่หลังนี่นะ
ของแท้เพิ่น ประสบการณ์หลายแล้วเพิ่น
ต่อให้เลย
แม่มาทาน ชั่วโมงบินหลายแล้ว
ต้องให้มืออันนี้ไปเลย
มือสมัครเล่น
ให้วันก่อนเลย
อ้าวนิ่งขนาดครับคุณโอ้ย
บ้านก่อน ของแท้ครับ
ใช่วันก่อนเลยแล้ว
ไปลงหนองมาสามหนองแหละครับพี่น้องสามหนองนั่นในปลาตัวเดียวครับ สามหนองนะครับปลาตัวเดียวเริ่มกัน
ปลาปลาสนินั่นก็คือปลานวลจันทร์ อ๋อของแท้เพิ่นครับ
ปลาตัวเดียวครับ
อันหน่อยเกินฮะ
ย่างเก่งครับพี่น้อง
บายบายนะครับ
เออ
ว้า
ผมมีไปเลยกับ
ว
โอ้
บ่คือ
ของแท้กันครับ
กำประกำ
คืออะไรครับคืออะไรครับบ้านนี้
เสี้ยนไงครับผมครับ ไปล่องสามหนองครับ ในป่าตัวเดียว
กินหอดที่เรียนด้วย
ทั้งสามหนองอะครับ
โอ้ปลาเข็งไงครับ
กาปากกา
โอ้มาทาน
ผมมันที่พี่หรอกที่พี่เว้ย
โอ้ ตัวใหญ่ครับ
พี่น้อง
โอ
มันมั้นที่พี่หรอก
ย
อ่ะ
ตัวใหญ่ดีครับ
โอ้แต่เกมก็ได้แต่ปลาดำๆใช่ปะ
นี่ครับ บ่าวกึมกำลัง
ไว้หัวเจ้ากันได้
กำลังสิโพสครับพี่น้องโอ้มาทานนี่เลย
ยอดฝีมือเว้ย
นี่เราได้สัมผัสใกล้ๆกันเมื่อนี้แหละครับ นอกนั้นเพิ่นก็อยู่กลางแพพุ่นละ อยู่กลางแม่น้ำพุ่นละ เห็นเพิ่นไกลๆเอา
เอานี่แฮนึงเนี่ยนี่ที่เว้านี่เจ้า
ติดของ
ไอ้กำอะไรเว้ย
สามแหสามด่างครับพี่น้องอ๋อกุลานเลย
ไอ้กำอำกี้นี่อะไรเว้ย
มาทานครับมาทาน โศกไผมันมันครับ
ฮะ
แต่ว่ากินน้ำกันคือเก่า
เออ แต่บ้านท่านมีอยู่ แต่ว่าแถวบ้านผมเรื่องมีแล้วตะกี้ไปปากกาปากกาบ่เห็นแต่สมุนนี่มันเริ่มมีแล้ว มันไปไหนบุ
นี่ปลายังนี่
น้ำท่วม ฮะ
ปลายังนี่
ปลารด
มันเป็นรถดอก
ปลาตอง
เอองาน
ตองน้อย
อืม
สองหน่อย
ใหญ่ ก็กินมัน
แต่ปากกานี่หลายปานฮะ
โอ้
พี่น้องครับ โคตรพ่อโคตรแม่ไปเก่งครับ
โอ้ของแท้ของแท้ปลาเค็งใหญ่
โอ้ไงซ้ำหนาผมว่าหนาผมใหญ่เหรอ ครับ
อืม
ไปเก่งไง
เอ้ย
ขี้หอดปลาคอบ่
มาเบิ่งเที่ยวที่สองของบ่าวกึมครับพี่น้อง <laughs> มาทานครับ
ตามสองดามสามเดี๋ยวพ่อพ่อวานเดี๋ยว
โอ้
โอ้
ไปหาไปตีกันนะป้า
หัวหน้าฟอเพิ่นก็เต็มแหขึ้นมาอีกแล้วครับคุณ
พี่ ปูกันเนาะ ป้า
โอ้ย
ไปยังเนี่ย
โอ้ไปแล้วครับ
ไปกำอีกคน
อืมของแท้ครับ นี่แหละครับพี่น้องผู้ใดบ่เคยเห็น
บ้าว ของบ้าวฟอร์ดครับบ้าวฟอร์ดครับคุณ
อ่า บ่าวฟอร์ดเพิ่น เจอกันวันที่สิบครับอยู่ที่อำเภอ
ครับน้องบัวดงครับ
น้องบ้านหนองบัวดงครับ
ผมครับ
โอ้
กองเริ่มพี่ใบเริ่มเขาเดือด
ไปยังหัวหน้านี่
ไปอีกำ
ไปอีกรรมครับพี่น้อง
บี ไปอีกำไปอีกำ
ไปอีกรรม
ไอ้ไปไหน
อืมครับเบิ่งเทคนิคครับ
บ่แม่นเผา <laughs> เลยบ่
วิธีการไล่แหครับ ต้องใจเย็นเติบด้วยครับพี่น้อง
โบกับเบิ่งก็เหียเนี่ยเหียตักสว่างกัน
โอ้ปลาขาวอีไทยครับ โอ้ของแท้ครับนี่หลากหลายสายพันธุ์
มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
บ่าวกึมครับนี่คือทามาตรฐานครับนี่
โอ้
อ่านี่บ่าวจอยครับ
ครับพี่น้องนะครับสังเกตเบิ่งครับซี่ไฟล่ะพี่น้องเออตั้งแต่เบ้าเหลือมาเนี่ยนะครับตะกี้เขาก็พอได้กินอยู่ครับ
<laughs>
จะให้พิจารณาเบิ่งครับ
เขาทายอยู่ซ้ำ
โอ้โอ้
โอเคครับนี่ครับ
เออซ้ำ
หัวหน้าฟอร์ดครับพี่น้อง
บาทแรกหลายกว่าบาทแรกเลย
นี่แหละของแท้ครับ อืมของแท้ครับของแท้บัน มาฐานครับโอ้ยขาวอุกโลกอีกเล็กเลยครับพี่น้องเหลี่ยมภาพเหลี่ยมภาพเลยพุ่น อืม ปลาหลากหลายสายพันธุ์ครับ แผนกปิ้งครับปิ้งครับ
เดี๋ยวมือพุ้ย ครับ
โอ้ของแท้ครับนี่ นี่แหละครับเจอกันที่
น้องบดง
หนองบัวดงอำเภอศิลาลาดครับพี่น้องวันที่สิบ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ บ่าวกึมนี่บ่พลาดแท้ละ เมื่อนี้มาสอบไว้ก่อน นี่ครับเบิ่งเทคนิคครับ โอ้ปลายังอันหัวหน้าฟอด
ใช่ครับ
ปลายังวะ
นี่ ปลาขาวไทยอันนี้ปลาปลาเลียนไฟ
ปลาขาวไทยครับ ปลายังก่อนนี่
ปลาเลียนไฟ
ปลาเลนไฟโอ้ของแท้ครับพี่น้อง นี่ครับผู้บ่เคยเห็นก็ได้เห็นครับผมก็เห็นเป็นครั้งแรกคือกันแหละครับในชีวิตนี่โอ้ของแท้ครับ เต็มมือครับ นี่ครับ แผนกกี้กับกี้ครับพี่น้องแผนกดึกกับดึก
ปุ่นครับปุ่นปลาเหรียญ
นี่ครับ
ยังไง
โอ้ ของไงเลยบ่ ใช่ละ โอ้ปลาเข็งไงครับ ของแท้ของโอ้ยคุณครับ มาทานครับพี่น้อง เอา ดึก มาเบิ่งครับนี่ครับ โอ้ยว่าเม็ด โอ้ ขนาดบ่ไข่เป็นไดเด้ครับนี่ โอ้ตัวใหญ่อีหลีครับนี่ โอ้ยว่าแม่นปลานิ่นไหม โอ้ของแท้ของแท้ครับนี่ ฝีมือบ่าวกึมครับ โอ้มาทานครับ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องอันนี้ก็โอ้บ่ธรรมดากันได้ตัวปลาเข็งก็ได้ เออครับนี่ครับเบิ่งกันสดๆครับนี่ปลาเข็งธรรมชาติครับพี่น้อง โอ้ของแท้ของแท้ครับ พูดแล้วเอ้ย อืม ของแท้ครับของแท้เอาไปกินอาหารมนุษย์
เอ็มท่อเนี้ย
โอ้ยของแท้ครับ อืมโอ้ครับ สถานการณ์ครับพี่น้องที่ตัวใหญ่ครับ ส่วนหนึ่งเพิ่นเขาไปลาบ อยู่เทิงๆแหละครับ ส่วนหนึ่งเขาไปกี้แหละครับ ตัวนี้ก็ ยังเหลือเยอะครับพี่น้องโอ้ซ้ำสิกินนี่ เต็มเลยครับพี่น้องผมบ่กล้าเศร้าครับเพราะว่ามันมีปลากระแยงอยู่นะฮะ มันปักแล้วมันป่วยครับพี่น้อง โอ้มาทานนี่แหละครับ โอ้หลากหลายสายพันธุ์อีหลีครับพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ครับพี่เพิ่งติดละ อืม ของแท้เด้ครับ หัวหน้าฟอร์ดว่าคือแล้วครับพี่น้อง โอ้ คือได้บ้านนี้ อ้ามาทานครับ โอ้ ต่างกันอยู่ตัวนี่ เออ ดึกไปทางเดียวกันนี่แหละครับพี่น้อง โอ้แต่ความหมายนี่ต่างกัน ผู้หนึ่งจนสิสูดดางเขามาอีกแล้วว่าสันอีกผู้นี้ว่าเอาอีกจักดอกแน่ว่าสัน ก็ยังหมานคือเก่าครับ โอ้ มาทานครับมาทาน
ได้อยู่
ว่าแม่นเพิ่นสิขึ้นค่าแหอยู่บ่นี่ โอ้มาทานอีหลีครับนี่ แต่ว่าบ่าวกึมเพิ่นให้ราคาเดิมครับ ให้ราคาเดิมราคาแหเหมือนเดิม แต่ว่าหัวหน้าฟอร์ดนี่สงสัยสิได้เก็บบัตรเพิ่ม โอ้ยของแท้ครับปลาเข็งเด้ครับนี่ เออบนปลานิ่นเด้นี่ พวน โอ้ยครับนี่ครับสี่นิ้วครับ โอ้ยของแท้ครับ พี่น้องเอ้ยเคยเห็นแต่ปลาคอใหญ่อันนี้ปลาเข็งใหญ่ครับ โอ้มาทานครับ
ไอ้
โอ้พี่น้องครับวิวสมอมาแล้วครับคุณ
วิวสมอมาแล้วพุ่น
โอ้ยมาทานอีหลีครับนี่
มาดีตัวนี้
เออ เว้าตั้งแต่บนจอดรถพุ่นครับพุ่น
นี่ไม่ยังเราเงินก็บ่บ้างบ่
เออ ยันเออ
โอ้
มาทานครับ โอ้ย
โอ้ ย
เว้าเว้าแต่
ได้แต่งแต่งตัวมารอเลยว่าจิมาลงน้อง
เออ เว้าเว้าแต่มันจอดรถ
รอเพื่อเลย
มาตรฐานอีหลีครับพี่น้อง
บ่เชื่อดอกว่าสิมาหาปลาว่า
บอกว่าให้มาผู้เก็บด่างได้ครับมัน ผู้สิมาเก็บด่าง อ้อมาตรฐานครับมาตรฐาน
แต่งตัว ไปเที่ยวเว้ย
ว่าให้มันมุดน้ำอหย่างมันแต่งตัวรอโอ้ย ไป ผิดหวังในตัวเจ้าอีหลีเลย น่ะ
ผักกระแยงครับนี่ ต้องบ้าวจอเท่านั้นครับเพราะมือเราด้าน โอ้ยของแท้ครับ อืม โอ้มืออาชีพอีหลีครับ อืมตัวนี้หน้าที่ผมไม่มีปัญหาน้อยๆนี่แน่นี่ โอเคครับหมานเรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้ซ้ำสิกินนี่สุดยอดเลยครับ โอ้
มึงให้ดีได้ดาบกึม สวมห้ำจะได้
เอาคือเรา ตูดดังแล้วครับพี่น้องตอมเขามาแล้วคุณ อาจจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับก่อนเก็บ โอ้เทละตัวสองตัวครับพี่น้อง จะไปอีหยังล่ะครับ
พูดอะพูดอะ
โอ้ถิ่มขึ้นมาทีละสามตัวสี่ตัวครับเก็บบ่ทันเลย
เอามาฟัง หลายอยู่สำนีเลย ปัญหามันคือ ความเจ็บเออความความมัน บอลห้องมันบ่
เหลืองหุยๆแล้วครับพี่น้อง
สุดยอดเลย
เบิดไปหลายเซตแล้วเด้ครับนี่ อ้อหมานหมานครับพี่น้อง
เห็นขี่รถไปกับผู้กองเหลือมเนี่ยแล้ว เครียดเนาะ เราลงมาผมบอกว่าเกี่ยวเด้อ
แล้วครับ ขึ้นมากินข้าวกินน้ำครับพี่น้องอ๋อทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ครับพี่น้องนี่ ติดตามช่องบ่าวกึมเสนางครับพี่น้อง
โอ้คือ
ผู้ใดมักกันชื่นชอบกัน ลงแหวานแหครับพี่น้อง อ่ามีคลิปดีๆมานำเสนอวันที่สิบเจอกันที่บัน ยังก็เออหนองบัวดงครับอำเภอศิลาลาดครับ อ่า
โอ้ย
มาทานครับไอ้บ่าวกึมเพิ่นขึ้นมากินข้าวกัน
เงียบ
อ่าของแท้ของแท้ครับ
ต้องใช้เครียดเครียด
แล้วดีก็อย่างย้าย
อ่าของแท้ครับ
กองหรือว่ามันว่าดอก นั่งขวางอยู่
บ่น้ำมันอะไร
โอเคครับพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ
มันนั่ง
ผักเบียกจะข้าวกันครับ
เดี๋ยวนี้นะ
ปิ้งปลาสดๆกับสมบักฮงครับ
มีสมบ่มีสม
จ้อม ว่าร้านเข้าหลาย
เราคนบ้านไหน
คนทั้งคนท่าน
โอเคครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจครับ บ่าวเกืองกับหัวหน้าฟอร์ดเพิ่น ทำการเอาเอาใหม่เอาไหลลงคือเก่าครับพี่น้องเดี๋ยวจังมา มาพิสูจน์ใหม่ครับว่าสิมีมีปลาอีกบ่แต่ว่ามื้อนี้ก็มานพอสมควรครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเจอกันพุ่นละวันที่สิบ อำเภอศรีลาราชพุ่นละครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ